สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกรทุกท่านค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีอย่างไรกันบ้างนะคะ ในช่วงเดือนเมษายน 65 นี้นะคะ เรื่องราวดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณไพ่ใบแรกได้ไพ่พญาราชสีห์ค่ะ ตามมาด้วยไพ่พระลักษมีนะคะ และใบสรุปคือไพ่พระแม่ปรวตีค่ะ ในชุดนี้นะคะบ่งบอกถึงความเป็นผู้นำค่ะ การที่คุณเนี่ยมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง อยู่ในจุดที่สูงอย่างสง่างามได้ตราบใดที่คุณไม่ประมาท ไม่ใจร้อนไม่วู่วามนะคะ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยค่ะถ้าทำงานประจำอยู่ในระดับหัวหน้าอยู่ในระดับผู้นำค่ะ มีลูกน้องมีบริวารที่ดีนะคะ แต่ถ้าใครทำธุรกิจส่วนตัว ถือว่าอยู่ในจุดที่ประสบความสำเร็จแล้วค่ะ อยู่ในจุดที่มั่นคงนะคะ แต่ก็ยังประมาทไม่ได้อยู่ดีค่ะ เพราะว่าไพ่พญาราชสีห์เนี่ยค่ะ คือเป็นเจ้าป่าเป็นที่หนึ่งเป็นหนึ่งเดียวค่ะ ในเรื่องของความสำเร็จนะคะ แต่ว่าในเรื่องของข้อควรระวัง คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ใจร้อน ประมาท วู่วาม ข้างล่างคือปากเหวค่ะ เพราะฉะนั้นชุดนี้ก็ยังประมาทไม่ได้ค่ะ ในเรื่องของการตัดสินใจในทุกๆเรื่อง จะต้องมีความสุขุมรอบคอบนะคะ ชุดนี้นะคะตัวของคุณเองนะคะ เป็นที่รักของคนรอบข้างนะคะ ด้วยความที่คุณเป็นคนที่เสียสละ ทำเพื่อส่วนรวมทำเพื่อคนที่คุณรักทำเพื่อครอบครัว คือเป็นบุคลิกของคนที่มีความเป็นผู้นำอย่างแท้จริงค่ะ มักจะคอยแก้ปัญหา ให้กับคนรอบข้างอยู่เสมอ แล้วก็แบกรับภาระผิดชอบนะคะ แบกรับภาระความรับผิดชอบที่หนักหน่วงพอสมควรค่ะ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นคนที่มีความสามารถในเรื่องของการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า รู้จักพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะไพ่พระลักษมีนะคะ ถ้าใครทำธุรกิจส่วนตัวค่ะในชุดนี้ เป็นคนเก่งค่ะ มีความเป็นนักบริหาร มีความเป็นนักธุรกิจค่ะ ทำให้มีรายได้ทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาตลอดไม่ขาดสายนะคะ ไพ่พระแม่ปรวตีนะคะ เป็นเรื่องของการได้รับความรัก ความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ คือเรียกว่าดวงนารีอุปถัมภ์ค่ะ ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ คือดวงนารีอุปถัมภ์ การมีผู้ใหญ่ที่อาจจะเป็นคุณแม่ หรือหัวหน้าที่เป็นผู้หญิง หรือ มีภรรยาที่ดีที่เป็นคนที่คอยสนับสนุนส่งเสริม เป็นลักษณะของผู้หญิงอะค่ะที่ให้คุณของผู้หญิงที่ช่วยเหลือให้คุณประสบความสำเร็จ แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงอะค่ะหมายถึงการได้รับความรักความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ ชุดนี้นะคะ ในเรื่องของการงานสรุปว่า ในช่วงเดือนเมษายนนี้ค่ะจะเป็นจุดเปลี่ยนค่ะที่ทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างสูงมีทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาจากความรู้ความสามารถจากประสบการณ์จากการที่คุณเนี่ยค่ะคือ มีความเป็นนักบริหารแล้วก็ได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะคะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีในเรื่องของการงานพอการงานดีการเงินก็ดีตามค่ะ การเงินก็ดีตามมันมาจากความมุ่งมั่นความพยายามค่ะคือเหนื่อยมาก่อนน่ะเหนื่อยแต่ประสบความสำเร็จเหนื่อยแต่ประสบความสำเร็จแล้วด้วยบุคลิกลักษณะนิสัยอะค่ะเป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีค่ะทำให้เป็นที่รักของคนรอบข้างค่ะถ้าเป็นผู้หญิง บอกเลยว่าแทนผู้หญิงสวยเก่งรวยค่ะตาสวยตาคมค่ะถ้าเป็นผู้ชายมีความรับผิดชอบสูงรักครอบครัวค่ะเหนื่อยทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวเพื่อคนที่คุณรัก มี ได้รับการสนับสนุน จากคนรอบข้างเป็นอย่างดีทำให้ชีวิตเนี่ยประสบความสำเร็จคือมันเป็นเปรียบเสมือนแรงผลักดันนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่ได้รับความเมตตาทำให้ตัวคุณเองเหนื่อยน้อยลงประสบความสำเร็จไวขึ้นคือถ้าเรามีลูกน้องมีบริวารที่ดีสำหรับคนที่เป็นหัวหน้านะคุณก็จะเหนื่อยน้อยลงแต่ถ้าคุณมีครอบครัวที่ดีมีผู้ใหญ่ที่ส่งเสริมมีคู่ครองที่เป็นที่ปรึกษาที่ดีอะค่ะคุณก็จะเหนื่อยน้อยลงด้วยเช่นเดียวกันค่ะชุดนี้จะเป็นลักษณะนั้นค่ะมีคู่ครองที่คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จ แล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะทำเพื่อคนที่คุณรักเป็นแรงผลักดันค่ะตอบโจทย์ทำให้คุณเนี่ยโฟกัสไปที่ทางออกไม่ได้โฟกัสไปที่ปัญหานึกไปถึงทางแก้นึกไปถึงความสำเร็จนึกไปถึงสิ่งที่มันตอบโจทย์ในเรื่องงานเรื่องเงินโดยตรงและคุณก็ประสบความสำเร็จได้อย่างที่คุณต้องการค่ะการเงินดีขึ้นค่ะชุดนี้นะการเงินดีก็จริงแต่ถ้าตราบใดก็ตามคุณไม่เก็บก่อนจ่ายทีหลังเก็บเงินยากเพราะเป็นคนใจดีค่ะ คือจ่ายให้กับคนรอบข้างจ่ายให้กับความสุขของครอบครัว จ่ายเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับคนที่คุณรักหรือช่วยเหลือลูกน้องบริวารทำเป็นกิจวัตรประจำวันอะทำเป็นนิสัยพื้นฐานนะคะแต่นึกถึงตัวเองอะทีหลัง ทำให้มันไปตัดรอนในเรื่องของความมั่นคง แต่ในขณะเดียวกันนะคะถ้าคุณบริหารจัดการการเงินได้เป็นอย่างดีอะค่ะมีรายได้เข้ามามาก แล้วคุณเก็บบริหารการเงินได้เป็นอย่างดีอะค่ะเก็บก่อนจ่ายทีหลังอะเก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำค่ะสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างความมั่นคงได้อย่างแน่นอนค่ะ ในเรื่องของความรักสำหรับคนโสด มีโอกาสได้เจอคู่ที่ดีค่ะ มีโอกาสได้เจอคู่ที่ดีเป็นคู่ที่มาส่งเสริมกันโดยตรงค่ะ แต่คนโสดก็มีข้อควรระวังในเรื่องของเสน่ห์ค่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากมีเสน่ห์ล้นนะคะคือแบบว่า ดูดีแบบล้นเวอร์ค่ะแล้วเลือกไม่ถูกมีคนเข้ามาเยอะไม่รู้จะเลือกใคร ไม่รู้จะเลือกใครมันก็เลยทำให้ ถ้าตัดสินใจผิดพลาดความรักก็จะไม่ตอบโจทย์ถ้าคุณใจร้อนคู่ครองคนรักที่เหมาะสมค่ะจะต้องเป็นคนที่ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ให้อิสระไม่จำกัดสิทธิเสรีภาพ ยอมรับในความเป็นตัวตนของคุณอย่างแท้จริง พร้อมที่จะสนับสนุนส่งเสริมนะคะพร้อมที่จะผลักดันแล้วก็เข้าใจรูปแบบการใช้ชีวิตของคุณอย่างแท้จริงจึงเหมาะที่จะเป็นคู่ครองที่จะใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันในอนาคตนะคะมีโอกาสถ้าคุณได้เจอคนที่เหมาะสมแล้วดีแล้วนะคะคบหาดูใจกันมาระยะเวลานานพอสมควรแล้วมีโอกาสจะได้พัฒนาจากคู่รักไปสู่ครอบครัวในอนาคตค่ะ ไพ่พระแม่ปารวตีอุ้มรุ่งนะคะถ้าใครที่แต่งงานแล้วยังไม่มีบุตรนะคะมีโอกาสที่ จะได้บุตรสมความปรารถนาค่ะมีโอกาสที่จะมีบุตรมาเติมเต็มให้ชีวิตรักชีวิตคู่ของคุณเนี่ยมีความสมบูรณ์นะคะมีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตเป็นความสุขเป็นความผูกพันซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับคนที่มีครอบครัวมีลูกแล้วนะคะการได้รับความรักการได้รับการดูแลเอาใจใส่จากคนในครอบครัวแล้วก็ความเป็นผู้นำของคุณนะคะมันส่งผลให้ครอบครัวของคุณนะมีความสุขมีความมั่นคงค่ะมีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ยังประสบความสำเร็จอย่างสูงและสง่างามได้ค่ะ ก็ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะถ้าใครที่ต้องเดินทางใช้ชีวิตอยู่ในรถเป็นประจำนะคะก็ยังประมาทไม่ได้กับอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆบนท้องถนนค่ะแล้วก็ในเรื่องของอาหารการกินค่ะไขมันความดันเบาหวานนะคะเรื่องสุขภาพเป็นเพียงข้อควรระวังเล็กๆน้อยๆค่ะแต่ถ้าคุณบริหารจัดการเวลาได้เป็นอย่างดีพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ในเรื่องนี้สุขภาพก็ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงมากมายค่ะขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จสมความปรารถนาค่ะมีทรัพย์สินเงินทองที่มั่งคั่งร่ำรวยนะคะมีทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาชีวิตคู่ชีวิตรักประสบความสำเร็จมีความสุขสมความปรารถนาทุกประการค่ะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะหากใครมีข้อสงสัยตรงไหนส่งคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะติดต่อทักมาที่ ID Line ที่ปกคลิปด้านหน้านี้ได้ค่ะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะอาจารย์สาธกาพรหมยานค่ะไพ่พรหมยานพยากรณ์ค่ะสวัสดีค่ะ